ดำเนินรายการโดยดรสุเมธสุวรรณพรหม และกระผม ทนายนิพนธ์ ฮังโยธา มารับใช้แฟนรายการเป็นประจำ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับท่านผู้ฟังเป็นวันสุดท้ายในรอบสัปดาห์ ที่ทนายนิพนธ์ มาดำเนินรายการ และก็ขอขอลาล่วงหน้านะครับ สำหรับวันอังคารที่จะถึง เพราะว่าทนายนิพนธ์และทนายสมชายของทะเล จะเดินทางไปทำงานทางด้านกฎหมาย ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ก็มาถึงเช้าวันพุธนะครับท่านผู้ฟัง ตกค่ำตอนเย็นก็มาดำเนินรายการได้ตามปกตินะครับ ทีนี้วันนี้นะครับวันเสาร์ก็เป็นวันปกติที่ผม ได้เชิญครูนะครับครูดนตรีทางด้านกีตาร์ มาสอน ลูกชายของผมที่บ้านทุกเสาร์แหละครับก็คือครูป๊อปอะคูสติกนะครับวันนี้ท่านก็มา ผมก็เลยถือโอกาสนะครับ เชิญครูป๊อป มาเล่นกีตาร์นะครับท่านผู้ฟังเพื่อที่จะมอบเพลงให้กับแฟนรายการได้ผ่อนคลายกันเพราะว่า ในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ย บ้านเมืองของเรามีแต่ความขัดแย้งนะครับ มีแต่ความเครียด พูดถึงความเครียดนะครับเมื่อเช้าผมก็ได้ได้ดูข่าวแวบหนึ่งก่อนที่ผมแต่งตัวไปทำงาน ก็บอกว่ามีหน่วยงานบางหน่วยงานก็คอร์รัปชันอีกแล้วทุจริตอีกแล้ว ก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะบ้านเมืองประเทศไทยของเราเนี่ย มันทำไมต้องเต็มไปด้วยคอร์รัปชันใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง นะครับ เต็มไปด้วยคอร์รัปชันนะดูๆแล้วเนี่ยมันมันมีความไม่สบายใจเยอะไอ้เรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้คนก็มากมายนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เหตุการณ์ทางด้านการเมืองเนี่ยเริ่มที่จะร้อนแรงขึ้น ทำไมทนายนิพนธ์รู้ล่ะเพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับออฟฟิศของผมเนี่ยอยู่ริมถนนครับท่านผู้ฟังอยู่ริมถนนเพชรบุรีซอยหนึ่ง อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะทนายว่าแหมครับวันนี้วันนี้มีมีรถปิกอัพติดลำโพงนี่นะ ผ่านออฟฟิศผมไปไม่รู้กี่คันครับนะโจมตีรัฐบาลว่าอย่างนั้นนะครับไม่มีใครชมรัฐบาลเลยครับท่านผู้ฟังเอาละครับพูดถึงเรื่องการเมืองมากเนี่ยเดี๋ยวจะเครียดกันเปล่าๆวันนี้ผมก็เลย เชิญครูป๊อปอะคูสติกนี่นะครับท่านมาเล่นกีตาร์ให้สักสองเพลง นะครับแฟนรายการท่านใดที่ว่างๆนะมี เอ็ม พี สาม ก็ บันทึกเอาไว้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ <laughs> นะครับเพลงแรกนะครับที่จะนำเสนอก็เป็นบทเพลงของ อา อาจารย์พงเทพกระโดนชำนาญ นะครับของครูพงเทพกระโดนชำนาญนะครับ ส่วนเพลงที่สองเนี่ยจะนำเสนอเพลงหัวใจละเหี่ยนะครับเป็นเพลงของมาลีหัวหน้า เล่นดนตรี intro โซโล่โดยครูป๊อปอะคูสติก ส่วนเสียงร้องก็เสียงทนายนิพนธ์นะครับ ขอเชิญครูป๊อปครับ จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น อยากกลับไปแนบศพไอดิน บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อัด สะดงอาทิตย์กล่าวลา คือคลานมาคือคิดถึงเธอ คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านรำพึงคิดถึงไม่สาง กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน ถึงวันรุ่งรางจะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่ จำเป็นดอกคำสัญญา รู้ว่าชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผู้พังเซสังสุดโทม จาก กลับไปเอาใจซ่อมแซม สโล กี่ร้อนกี่หนาว กี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน ถึงวันรุ่งรางจะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผุพังเซซังสุดโทม จะ กลับไปเอาใจซ่อมแซม ครับขอขอบพระคุณสำหรับ โซโล่กีตาร์นะครับจากครูป๊อปอะคูสติกนะครับซึ่งท่านก็ รับสอนนะครับรับสอน บุตรหลาน ของท่านผู้ฟังได้นะครับถ้าหากว่าสนใจทางด้านกีตาร์แล้วก็อะคูเลเล่ด้วยนะครับ ก็โทรศัพท์ติดต่อมาทางด้านทนายนิพนธ์ก็ได้เพราะว่าการที่ผมให้ลูกชายทั้งสองคนนะครับ เรียนกีตาร์กับครูป๊อปเนี่ยลูกชายคนโตนี่อยู่ม สองเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังฟอร์มทีมนะครับที่จะเล่นเป็นนักดนตรีโรงเรียนที่เซนต์คาเบรียลนะครับท่านผู้ฟังส่วนคนเล็กนี่ก็แหมมือยังเล็กอยู่ก็เลยให้เล่นอะคูเลเล่ไปก่อนแล้วก็อีกสักเทอมหน้านะครูป๊อปก็จะขยับขึ้นกีตาร์ต่อไปสำหรับนายภพนะครับ ทีนี้มาถึงเพลงที่สองที่จะมอบให้กับแฟนรายการนะครับ เพลงนี้ก็เข้ากับชีวิตจริงของทนายนิพนธ์นะครับเพราะว่าบางครั้ง ดูแล้วผมก็เป็นคนที่สดชื่นนะครับแต่ว่าบางครั้งผมเหงานะครูป๊อปหัวใจละเหี่ยนะครับก็เลยเข้ากับชีวิตจริงอ้าวขอเชิญครูป๊อป intro บางครั้งหัวใจละเหี่ย เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล หนทางยาวไกล ก้าวไป คนเดียว โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางที่เดิน ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจของเธอ เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวได้ โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางที่เดิน ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจของเธอ เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวได้ ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับนั่นก็เป็นการฝีมือการโซโล่ของครูป๊อปอะคูสติกนะครับซึ่งท่านก็ให้เกียรติมาเล่นกีตาร์สดๆนะครับในรายการบอกกล่าวเล่าแจ้งในท้ายในช่วงแรกนี้นะครับก็อยากจะให้ครูป๊อปอะคูสติกนะครับท่านได้ฝากเบอร์โทรศัพท์ถึงแฟนรายการว่าถ้าหากว่ามีบุตรหลานไม่ว่าจะหญิงชายก็ตามนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนกีตาร์ได้ขอเชิญส่งเสียงจากครูป๊อปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูป๊อปอะคูสติกกุญแจซอนนะครับ ถ้าอยากรู้จักก็ search ดูใน YouTube ได้นะครับ พิมพ์ปอปาไม่ตีอ่างบอใบไม้ แล้วก็อะคูสติกกุญแจซอนก็จะเห็นผม cover เพลง แล้วก็เพลงแต่งเองด้วย แล้วก็สอนเด็กๆตามบ้านนะครับท่านผู้ฟัง แล้วก็ถ้าสนใจอยากจะเรียน อ่ากีตาร์หรืออูคูเลเล่หรือ mouth organ มายากล stack juggling โยนบอลนะฮะอะไรจะสอนหลากหลายอย่างเลยที่มันเชื่อมโยงกับระบบสมอง เพื่อให้พัฒนาภาษาแพทย์ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียก hemispherical พัฒนาสองสมองสองซีกให้เท่ากัน ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก แปด สอง สาม สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะฮะและอีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด ศูนย์ แปด แปด ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับนั่นก็เป็นน้ำเสียงจากครูป๊อปอะคูสติกนะครับถ้าหากว่ายังจดเบอร์ไม่ทันก็ติดต่อมาที่ทนายนิพนธ์ได้นะครับเพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชนนะครับให้รักในดนตรีสำหรับรายการบอกกล่าวเล่าแจ้งในช่วงนี้พักสักครู่ครับ
โอเค